สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้ผมดึงมาจาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับของอาจารย์วัฒนานะครับ กันบัวนะครับ อันนี้ก็ เป็นอาจารย์ที่เคารพท่านหนึ่งนะครับ เราใช้การพยากรณ์อากาศนะครับ ที่อาจารย์สอนอยู่ทุกวันนะครับ มาบอกเกษตรกรนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับของจังหวัดสงขลานะครับ ผมยกตัวอย่างสงขลาและก็ดึงของยะลามาด้วยนะครับ เมื่อกี้อาจจะอยู่สลับกันนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ตัวอย่างสงขลานะครับ ก็อุณหภูมิ นะครับ มันเกี่ยวข้องกับการทำสวนยังไงนะครับ ทุเรียนเราเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะ จับเฉพาะใจความสำคัญนะครับ มกราคมนะครับ อุณหภูมิเนี่ย ร้อนที่สุดนะครับ อยู่ช่วงของสิ้นเดือนนะครับ เกือบสิ้นเดือน ปลายเดือนสิ้นเดือนเนี่ยอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับ ถ้าเรา ต้นพร้อมเราลงสารไปก่อน วันที่ 15 หรือช่วง 15 นะครับ หรือช่วง 15 มกราคมเนี่ยเห็นได้ว่า ช่วงที่ วันที่ 16 จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ อุณหภูมิไต่ ตัวขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 24 25 26 27 28 29 นะครับ 28 กว่าเนี่ยสูงสุดแล้วของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงที่เขา อุณหภูมิสูงเนี่ยจะทำให้พื้นดินโศกพอดีนะครับ เข้าจังหวะกับที่เรากักน้ำ เห็นไหมครับ มันสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมนำมาให้นะครับ อันนี้เราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล การเก็บข้อมูลล่วงหน้านะครับ อันนี้อุณหภูมิ 150 วันนะครับ ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับเนี่ย ดูเลยนะครับ อุณหภูมิสูงๆของสงขลาเราเนี่ยนะครับ เราจะสามารถทำดอกทุเรียนช่วงไหนได้บ้างนะครับ จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ กุมภามีนานะครับ มีนาเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะครับ ช่วงเนี้ยก็ ทำดอกได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ให้ดอกออกช่วงมีนาคมสำหรับคนที่ไม่ทันนะครับ อันเนี้ยข้อมูลง่ายๆเลยนะครับตะกายง่ายๆเลย ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมเข้าไปดึงมานะครับ จาก Facebook ของอาจารย์นะครับ เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณ อาจารย์วัฒนากันบัวด้วยนะครับ อันนี้ข้อมูลง่ายๆนะครับ ส่วนของยะลาก็แตกต่างกันนะครับ ยะลาเนี่ยก็ จะเป็น ฝนเนี่ยนะครับ อุณหภูมินะครับ ตัวอุณหภูมิเนี่ยก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ กับสงขลาเนี่ยนะครับ ก็ไปดึง มาดูได้นะครับของยะลานะครับ ยะลาก็อยู่ด้านหน้าช่วงหน้านะครับ เมื่อกี้นะครับ อันนี้ของสงขลาอยู่ช่วงหลังทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถวางแผนการทำสวน ง่ายๆล่วงหน้าได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก สำหรับคนที่ไม่สามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้นะครับ หรือ ยุ่งยากเกินไปก็ผมนำมาไว้ใน คลิปให้แล้วนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ วางแผนลงสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีภาพทิ้งท้ายด้วยนะครับก็จะเป็น อันนี้ฝนล่วงหน้านะครับน่าจะเป็น 8 เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ดึงมาให้ดูนะครับ